เวลาคนใกล้จะตายอย,าอย่าไปเปิดอย่างอื่นนะเขาฟังมาทั้งชีวิตแล้วเองเพิงที่วงกิวีไม่ต้องฟังสิ่งที่สําคัญที่สุดมันเหลือเวลาไม่มากครูเจ้าบอกให้ฟังคําตถาคตคนที่ใกล้จะตายเนี่ยนะถ้าได้ฟังคําตถาคตก่อนสิ้นชีวิตพระพุทธเจ้าเราประกันไว้เลยว่าสิ้นสังโยชน์ท้าได้เป็นอริบุคคลขั้นที่สามได้เห็นไหม เลยโสดาบันอี่กันทำไมเร็วขนาดนั้นพูะเจ้าต้องรู้แล้วความแก่กล้าของอินทรีย์มันจะมีช่วงไหนฟังตอนนี้อาจจะยังเฉยๆแต่ถ้าตอนนี้นาทีนี้โยมกำลังจะตายโยมจะไม่เอาอะไรแล้วขออย่างเดียวรอดหรือไปสู่สุปติหรือว่ารอดให้ได้ทำพระเจ้ามีความสำคัญขึ้นมาทันที การวางจิตจะวางอย่างไรก่อนตายปุ๊บเนี่ยและถ้าเราวางถูกต้องเนี่ยนะซึ่งพระเจ้ายืนยันว่าถูกต้องแน่นอนเพราะคนจะตายละเห็นสัจธรรมละเขาจะคว้าทันทีเลยพระเจ้าจึงประกานว่าคนที่ได้ฟังคำตถาคตก่อนสิ้นชีวิตถึงจะฟังจากสาวกนํามาถ่ายทอดก็ตามหรือตัวเขาจะระลึกถึงบทแห่งธรรมได้เองก็ตามผู้นี้จะสิ้นสังโยาได้จากปุถุชนเนี่ยยังไม่เคยสิ้นสังโย์เลย จะมาเป็นอนุคนในขั้นสิ้นสังโยชน์ธาครึ่งหนึ่งเลยสังโยชน์มีสิทธิจะร่างได้ครึ่งหนึ่งนะได้ประโยชน์มากฟังบ่อยๆคนที่ต้องการระลึกถึงบทแห่งธรรมได้เองก็ไม่มั่นใจว่าจะมีใครมาเปิดซีดีคำพุทธเจ้าให้เราฟังหรือปเปล่าเกิดญาติพี่น้องไม่ศรัทธาก็ให้ฟังคําตถาคุธหนึ่งเน่อม คูเจ้าบอกฟังทำตถาคตหนึ่งเงจนคล่องปากขึ้นใจแทงตลอดอย่างดีด้วยความเห็นพระองค์ยืนยันบุคคลผู้สร้างเหตุปัจจัยอย่างนี้ว่าถึงแม้เขาจะมีสติหลงลืมทำกาละขาดสติเวลาตายนั่นเองก็ยังได้ไปเกิดเป็นเทวดาและในภพของเทวดานั้นเขาจะบรรลุธรรมเห็นนะดังนั้นพระองค์ไม่ได้ปักกัน ในส่วนของโสดาสกิทาคาอนาคา,าอาารันอย่างเดียวนะประกันในกู้ที่ต่ํากว่านั้นด้วยต่ากว่านั้นแต่สร้างเหตุปัจจัยถูกต้องแบบนี้ประกันการบรรลุธรรมในภพหน้าซึ่งเป็นภพที่เป็นเทวดาก็ยังคุ้มค่านะโยมยังไม่ได้เป็นอริบุคคลตอนนี้แต่โยมเนี่ยคล่องเพราะฟังคำตถาคตเนืองๆจนคล่องปากแล้วก็ขึ้นใจและแทงตลาดอย่างดีด้วยความเห็น ยมนึกดีๆเหมือนสุดคูณนะสุดคูณเนี่ยยมทรงจําได้ไหมได้คล่องปากไหมคล่องนะขึ้นใจไหมขึ้นใจนึกในใจนึกได้แทงตลอดอย่างดีด้วยความเ,เข้าใจรู้ว่าสองสี่ปดใช่ก็สองมันมาเรียงกับสี่ครั้งนี่มัน8แน่นอนเข้าใจนะและใครท่องผิด <c oughs> ยมรู้ไหมรู้ทันทีพู้เจ้าจริงใช้ระบบการทรงจําเป็นหลัก อย่าบอกเฮ้ยจำมันจะพลาดมั้งอาตมาให้นึกถึงสุดคูณในที่นี้ใครลองท่องสุดขูนขึ้นมาปุ๊บท่องผิดปุ๊บรู้เลยอีคนรู้เลยมันต้องแม่นขนาดนั้นนะเนี่ยทำพุทธเจ้าเหมือนกันท่านถึงใช้การทรงจำการทรงจำจึงเป็นหนึ่งในการรู้ตามซึ่งสัจธรรมสิบสองขั้นตอนคนคนนึงเนี่ยไม่รู้อะไรเลยเนี่ยจะมารู้สัจธรรมได้ยังไงนี่แหละสร้างเหตุ ที่เราทําอย่างนี้เลยคือต้องมีศรัทธามีการเข้ามาหาและเข้ามานั่งใกล้และเงียบสวดลงและฟังซึ่งทรรมแล้วก็ทรงจำธรรมนั้นไว้แล้วก็ใหค้ควรพิจารณาเนื้อความที่ตนทรงจําไว้ธรรทั้งหลายเนี่ยจะทนต่อการเพ่งพิสูจน์ฉันทะความพอใจจะเกิดขึ้นผู้มีฉันทะย่อมมีอุตสาหะความเพียรพยายาม ย่อมพิจารณาหาความสมดุลแห่งธรรม